นี่นะครับหน้าตากิจกรรมก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับกิจกรรม KO Night นั่นเองนะครับผมนะในส่วนแรกก็จะเป็น ก็ต้องกราบสวัสดีน้องๆเด็กไทยหัวเกรียนทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมสวัสดีวัยรุ่นเมกาวัยรุ่นชเวดกองกันด้วยนะครับผมก็วันนี้นะครับมาอยู่กับพี่อีกแล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง BreeS Channel นั่นเองนะครับผมแล้วก็วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Garena Free Fire Thailand นั่นเองนะครับในส่วนคลิปนี้นะครับพี่ก็จะมาสอนรับของฟรีกันไปฟรีๆเลยในส่วนชุดนักมวยหญิงนั่นเองนะครับโอ้โหในกิจกรรม KO Night นั่นเองนะครับหรือว่า Go Night นั่นเองนะครับผมนะสำหรับกิจกรรมนี้เนี่ยก็เป็นชุดฟรีๆรับยกเซิร์ฟเลยแล้วก็พี่จะมารีวิวในส่วนกิจกรรมที่อัปเดตใหม่กันด้วยนะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับสำหรับสายฟรีนะครับแล้วก็กิจกรรมที่อัปเดตเข้ามาล่าสุดนั่นเองนะครับในคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่จะมาสอนละเอียดสอนเล่นสอนรับของฟรีทุกอย่างโดยละเอียดเลยนะครับแล้วก็ จะมีแจกเพชรกันด้วยนะครับใครที่จะได้เพชรฟรีๆมาดูทางนี้ครับผมพี่จะแจกเพชรก็คือใครที่ กดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะครับแล้วก็คอมเมนต์ UID คอมเมนต์ชื่อเฟซตัวเองลงไปใต้คลิปนี้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมแชร์ขึ้นหน้าเฟซตัวเองเปิดรูปสาธารณะด้วยนะครับแล้วก็แท็กเพื่อนกันด้วยนะครับเดี๋ยวพี่จะแจกในวันที่ 22 นั่นเองนะครับแจกใหญ่เลยนะครับผมเดี๋ยวพี่จะแจกในคลิปเลยแจกให้ดูสดๆเลยนะครับใครที่คอมเมนต์ไว้ก็รอลุ้นได้เลยเดี๋ยวพี่จะนำมาสุ่มนั่นเองนะครับผมนะโอเคนะครับก็มีกิจกรรมที่อัปเดตเข้ามาล่าสุดมาเดี๋ยวพี่จะพาไปดูนะครับผมแล้วก็ในส่วนกิจกรรมสายฟรีในส่วนเทศกาลเมษามันสาเดย์ก็หมดสิ้นกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมตรงนี้ก็หายไปแล้วนะครับเห็นไหม ก็จะเหลือในส่วนปาร์ตี้นักสะสมมันสาดเดย์นั่นเองก็จะเป็นในส่วนดาบคาตานะน้ำนั่นเองนะครับใครที่ ยังไม่ได้มาสุ่มนะครับรีบมาสุ่มเลยนะครับโอ้โหสำหรับกิจกรรมนี้นะครับผมรีบเลยนะครับผมใครที่ยังไม่ได้ดาบคาตานะนะครับงบไม่เกิน 1,000 ได้เลยนะครับผมGM การันตีนะเรียบร้อยพี่ก็สุ่มให้ดูเรียบร้อยแล้วนะครับมาเรามาดูในส่วนกิจกรรมอีกอย่างหนึ่งที่มาใหม่เหมือนกันนะครับเป็นในส่วนกิจกรรมตัวนี้นี่นะครับผมเดี๋ยวรอสักครู่ เป็นในส่วนชุดตัวนี้เลยนะครับที่เข้ามาใหม่นะครับใน ตรงนี้เอ้ยทำไมไม่ขึ้นวะ <laughs> เป็นแพ็คเรสเคนนั่นเองนะครับโอ้โห ไฟแรงแดนเลสโซนนั่นเองโอ้โหนะครับผมก็คือเป็นการสุ่ม1ครั้ง25เพชร5ครั้ง100เพชรนั่นเองนะครับผมการันตี23ครั้ง รับเคียวฟรีๆเลยนะครับแล้วก็ของรางวัลก็จะอยู่ฝั่งขวามือเลยนะครับก็ลองมาสุ่มกันดูนะครับผมเนาะเดี๋ยวพี่ขอ1ครั้งละกันนะครับผม <laughs> เผื่อจะฟุกออกนะครับเรียบร้อย <laughs> โอเคก็จะประมาณนี้สำหรับกิจกรรมนี้นะครับแล้วก็มีมาใหม่อีกล่าสุดนะครับมาเดี๋ยวพี่จะพามาดูนะครับอยู่ตรงไหนนะ นี่ครับผมอยู่ในส่วนตู้สุ่ม8ครั้งนั่นเองนะครับโอ้โหแฟชั่นชิลเลอร์นั่นเองนะครับก็จะเป็นในส่วนตู้สุ่ม8ครั้งเป็นชุดที่มาใหม่ล่าสุดเลยนี่ดูชุดนี้นี่มาใหม่ล่าสุดนะครับนี่ โอ้โหโคตรเท่ดูดิ ยังแจ่มนะครับผมก็เลือกออก2อย่างนั่นเองนะครับผมอ่ะเดี๋ยวพี่เอาตัวนี้ออกแล้วกันเพราะว่าพี่มีแล้วนะครับก็ยืนยันไปปุ๊บอ่ะเดี๋ยวพี่ขอสุ่มสัก ที2ทีแล้วกันนะเพื่อเป็นตัวอย่างนะครับเผื่อฟุกออกนะครับผม <laughs> เผื่อมันฟุกออกนะสำหรับกิจกรรมนี้นะครับไป1ครั้งแรกไปครับยังไงครับยังไงครับยังไงครับจะเกลือหรือเปล่า เฮ้ย เกือบ ไปต่อครับผม39เพชรยังไง ยังไง ยังไงรางวัลใหญ่โอ้โหเลยไปเฮ้ยชุด เกินมา99เพชร99เพชรดูซิจะออกหรือเปล่านะครับผมไป มาต้องมาแล้วเฮ้ยพี่ว่าต้องมาว่ะจังหวะนี้เฮ้ยโอ้โหกล้อง พอละก็พอหอมปากหอมคอนะครับสำหรับสุ่มครั้งนี้นะครับผมก็ ราคาก็ตามนี้เลยนะครับนี่เห็นไหม9 3 9 9 9 1 9 9 2 9 9 3 9 9 5 9 9 7 9 9นั่นเองนะครับใครที่มีเพชรอยากได้ชุดตัวนี้ใครที่รออยู่ก็มาสุ่มกันได้เลยนะครับเป็น ชุดที่แรเลยทีเดียวนะครับก็จะมานี้สำหรับกิจกรรมที่เข้ามาใหม่ล่าสุดนะครับที่เข้ามาใหม่ล่าสุดเลยนะครับผมเนาะก็จะมานี้โอเคนะครับก่อนจะไปสอนรับของฟรีกันนะครับพี่มีเว็บมาแนะนำนะครับที่พลาดไม่ได้เลยโอ้โหพี่บอกเลยโคตรคุ้มเว็บนี้มาดูกันนะครับเว็บเติมฟรี .com นะครับเข้ามาที่แรกให้เราเข้ามาที่ ฝากเครดิตกันก่อนนะครับนี่ก็กดมาที่ฝาก to wallet เลยนะครับก็เป็นเบอร์นี้เท่านั้นนะครับแล้วก็2เบอร์นี้นะครับผมก็ใส่เลขอ้างอิงเข้าไปเลยนะครับผมพอเติมเสร็จนะครับผมเนาะก็รอ 1-3 นาทีนั่นเองนะครับถ้าไม่เข้าก็ทักแฟนเพจไปได้เลยนะครับก็เข้ามาที่เกมลุ้นรับเพชร Free Fire มาเดี๋ยวพี่จะส่งให้ดูนะครับว่าจะออกง่ายหรือเปล่าสำหรับเว็บนี้นะครับผมนะครับมาเราดูกันครั้งแรกยังไง เรียบร้อย เกลือเต็มๆนะครับผมเกลือเต็มๆโอ้โห ก็เหมือนเดิมนะครับครั้งแรกก็ธรรมดานะครับครั้งที่2เฮ้ย ไม่เกลือไม่เกลือไม่เกลือได้อยู่68เพชรได้อยู่นะได้อยู่นะ ได้อยู่นะได้อยู่นะเฮ้ยไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ได้อยู่ไม่ขี้เหร่นะไม่ขี้เหร่นะไม่เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอเคพอครับผม171พอของปากหอมคอรางวัลใหญ่เนี่ย36,920เลยนะครับผมก็คือถ้าเราสุ่มเสร็จเราก็มาตรงนี้แล้วก็มาถอนเงิน wallet นะครับก็เลือกราคาออกได้เลยนะครับแล้วก็ใส่ชื่อนามสกุลจริงแล้วเบอร์ wallet นั่นเองครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับเว็บสุ่มเพชร Free Fire นะครับมีของรางวัลใหญ่เนี่ยโอ้โหโคตรเยอะเลยนะครับพี่ก็ได้เพชรจากเว็บนี้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็อย่าลืมมาสุ่มกันด้วยนะครับผมมา โอเคนะครับผมก็สำหรับกิจกรรม ko night นะครับก็มาที่เรียบร้อยละ พี่จะมาสอนแบบละเอียดเลยนะครับคลิปนี้เล่นยังไงนะครับกิจกรรมนี้เล่นยังไงรับชุดฟรีๆยังไงนะครับมาเรามาดูกันเลยนะครับผม โอเคนะครับกิจกรรมก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับนี่เห็นไหม ตรงเมาส์พี่เลยนะครับกดเข้าไปหนึ่งทีครับผมปึ๊บ ปั๊บ นี่นะครับหน้าตากิจกรรมก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับกิจกรรม ko night นั่นเองนะครับผมนะในส่วนแรกก็จะเป็นการล็อกอินนะครับผมรับตัวนี้ไปฟรีๆเลยนะครับ airboard หรือเปล่าวะ เดี๋ยวพี่ดูก่อนนะนะครับเป็น airboard นั่นเองนะครับรับฟรีๆในส่วนวันที่ 24 เพียงล็อกอินเข้ามาเฉยๆนะครับผมแล้วก็ ในส่วนต่อไปเป็นภารกิจรายวันนะครับผมมีการล็อกอินเล่น จบเกมในโหมดไหนก็ได้นะครับทำ damage นะครับ300 damage ในโหมดไหนก็ได้แล้วก็สังหารศัตรูในโหมดไหนก็ได้รับเป็นโทเค็นเข็มกลัดนั่นเองนะครับก็จะมีสีน้ำเงินแล้วก็ ตัวนี้เป็นสีส้มนั่นเองนะครับนะครับผมแล้วก็ในส่วนต่อไปเป็นของรางวัลนั่นเองนะครับผมก็จะมีรางวัล นักสู้ ultimate นั่นเองนะครับผมนะจัดการต่อสู้7คนเพื่อรับของรางวัลนะครับเป็นชุดนี้เลย หรือว่าเป็นอะไรสักอย่างนะครับแล้วก็ในส่วนกล่องตัวนี้นะครับได้มาจากถ้าเรานะครับฆ่าศัตรูเสร็จต่อยศัตรูเสร็จแบบเลเวล4นะครับเลเวล1ก็จะอยู่ เดี๋ยวพี่อธิบายเข้าใจก็คือว่าถ้าเรามีโทเค็นใช่ไหมเราจะต่อยแบบนี้นะครับก็จะมีในต่อยแบบ10 damage 15 ถึง 25 damage นะครับแล้วก็ โทเค็นสีส้มเนี่ยก็คือ 50 ถึง 80 damage นะครับเรากดอันแรกเพราะว่าเรามี1โทเค็นเนาะกดไปหนึ่งทีปุ๊บต่อยน่าเห็นไหมลบ10เขาจะต่อยมาคืนปั๊บลบ10เหมือนกันนะครับต่อยกันไปเรื่อยๆนะครับยิ่งเราใช้โทเค็นสีส้มนะครับเราก็มีโอกาส ต่อยผู้ต่อสู้ชนะมากขึ้นนั่นเองนะครับพอเราต่อยชนะเสร็จเลเวลตรงนี้ก็จะเด้งขึ้นมาเป็นกล่องนะครับก็คือกล่องตัวนี้เลยนะครับเลเวล1ใช่ไหม นี่เลยพอเลเวล1โอกาสที่ได้รับของรางวัลก็อยู่แถวนี้พออัพเลเวล2ชนะรอบที่2ก็คือเป็นกล่องตัวที่2ตัวนี้นะครับ2 3 4ไปเรื่อยกล่องที่4เนี่ยก็จะได้รับเป็นตัวนี้นี่มีกระเป๋ามีโอ้โหเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับเห็นไหมของรางวัลนะครับแล้วก็ ในส่วนสุดท้ายนะครับผมก็จะเป็นในส่วนการเก็บโทเค็นเข็มกลัดม่วงนั่นเองนะครับเข็มกลัดม่วงตรงนี้นะครับเดี๋ยวรอสักครู่นะครับก็จะเป็นในส่วนตัวนี้เลยเดี๋ยวรอสักครู่ก็จะเป็นในส่วนเหมือนเก็บโค้ดนวมนะครับผมนี่เห็นไหม ก็คือเราต้องเก็บโทเค็นตรงนี้สีม่วงตัวนี้จากการ login นั่นเองนะครับมาพี่ออกมาก่อนอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ ในส่วนการ login อยู่ตรงนี้ครับผมนี่ กดรับไปเลยปั๊บนี่แล้วก็มาแลกตรงนี้ครับผม แล้วก็เข้ามาในกิจกรรมใหม่นะครับแล้วก็เข้ามาตรงนี้ เพราะว่าเราเก็บตรงนู้นไปแล้วใช่ไหมครับผมก็จะมีในส่วนเล่นน่าจะเล่น15นาทีเนาะถ้าพี่จำไม่ผิดนะแล้วก็กดชกไปเลยปุ๊บ นี่ได้สีอะไร ได้สีน้ำเงินนะครับผมก็คือเราต้องมี2อันนะครับถึงเราจะส่งต่อเพื่อนๆได้นะครับผมก็คือแจกโค้ดนั่นเองนะครับเป็นโค้ดนวมนั่นเองนะครับเดี๋ยวพี่จะมาแจกนะ ในส่วน EP ถัดไปนั่นเองนะครับน่าจะตอนเย็นนะครับแต่ตอนนี้คือมาสอนเล่นกิจกรรมนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็คือถ้าเราสะสมครบ9สีเนี่ยก็จะรับเป็นท่าทางตัวนี้นะครับนี่นะครับรับฟรีๆยกเซิร์ฟเลยนะครับผมในส่วนกิจกรรมนี้ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมเล่นง่ายๆนะครับเล่นง่ายๆเลยบอกเลยพี่ก็สอนไปรอบนึงแล้วนะครับแต่รอบนี้คือเข้ามาเซิร์ฟไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะประมาณนี้เลยเดี๋ยวพี่ขอไปดูในส่วนนี้อีกรอบแล้วกันนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นในส่วน เล่นครบ1รอบ3รอบ5รอบรับ ตัวนี้ไปเลยนะครับเป็นนะครับเป็นโทเค็นเข็มกลัดสีม่วงนั่นเองนะครับในส่วนนี้ก็จะเป็นการ login เฉยๆนั่นเองนะครับผมก็ จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับกิจกรรมที่เข้ามาใหม่เป็นกิจกรรม KO Night นั่นเองนะครับผมโอเคนะครับก็เป็นไงกันบ้างนะครับก็รับกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็จะมานี่แหละนะสำหรับกิจกรรมของฟรีก็มีในส่วนกิจกรรมนะครับเป็นในส่วน กิจกรรม KO Night นั่นเองนะครับหรือ Go Night นั่นเองนะครับมี2ชื่อนะครับพี่ไม่รู้ว่าชื่อไหนนะครับผมเนี่ยก็เลือกกันไปนะครับผมก็ เป็นกิจกรรมสายฟรีที่อัปเดตเข้ามาใหม่เลยแล้วก็ในอนาคตเนี่ยก็จะเป็นในส่วนกิจกรรม Free Fire World Series นั่นเองนะครับเป็นการแข่งขันระดับประเทศเลยนะครับก็มีทีมไทยร่วมแข่งขันกันด้วยนะครับมี2ทีมก็คือ Evo Esport แล้วก็ทีม AA หรือ AP เก่านั่นเองนะครับที่จะเข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้นะครับผมก็รอติดตามกันนะครับไม่รู้ว่าเดือนไหนนะครับน่าจะต้นเดือนหน้าหรือเปล่านี่พี่ก็ไม่แน่ใจเดี๋ยวมาอัปเดตให้ทีนึงเนาะ ก็เป็นกิจกรรมเหมือนกิจกรรม FFCS นั่นแหละนะครับกิจกรรมของฟรีเยอะแยะมากมายแล้วก็มีชุดมาใหม่ด้วยแจกฟรีด้วยนะครับเดี๋ยวพี่มาอัปเดตให้ฟังกันนะครับแต่สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็จะมีในส่วนทางด้านชุดนักมวยฟรีๆนะครับแล้วก็จะมีหมัดม่วงเนาะ <laughs> หมัดไฟสีม่วงนะครับแล้วก็จะมีในส่วนชุดผู้ชายนะครับผมชุดผู้ชายไม่น่าฟรีนะครับแต่ว่าชุดผู้หญิงเนี่ยฟรีแล้วก็มี airboard มีกล่องศพมีโอ้โหเยอะจริงๆนะครับในการสะสมโทเค็นนะครับเข็มกลัดนั่นเองนะครับก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าพี่อาจจะมาแจกโค้ดด้วยนะครับผมอาจจะมาแจกโค้ดในส่วนโค้ด KO9 นั่นเองนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับคลิปนี้ก็มาสอนแบบละเอียดยิบๆนั่นเองนะครับใครที่ชื่นชอบอยากได้เพชรก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้กันด้วยนะครับผมเนาะโอเคเจอกันคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้กับคำว่าสวัสดีครับ